พระพุทธชินราช ก้ามปู เนื้อผงใบลาน หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอมนะครับ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าแห่งดอนยายหอมนะครับ หลวงพ่อเงินท่านเกิดปี 2433 นะครับแล้วบวชที่วัดดอนยายหอมตั้งแต่ครบอายุบวชนะครับ แล้วก็อยู่ที่วัดดอนยายหอมจนมรณภาพนะครับ ท่านได้สร้างความเจริญแล้วก็ปลูกศรัทธาให้กับญาติโยมที่วัดดอนยายหอมอย่างมากนะครับ เป็นทั้งพระนักพัฒนานะครับ พระนักปกครอง แล้วก็เป็นพระที่มีคุณวิเศษนะครับ มีคุณวิเศษ มีวิชาอาคมในตัวด้วยนะครับ ท่านได้เป็นถึงพระราชาคณะชั้นราชในช่วงปี 2504 นะครับ ระหว่างที่ท่านอยู่จำพรรษานะครับ บริหารปกครองที่วัดดอนยายหอมนี้ท่านก็เมตตากับชาวบ้านญาติโยมนะครับ แล้วก็ดูแลอบรมสั่งสอนพระลูกวัดเป็นอย่างดีนะครับ ไม่เคยมีความเสื่อมเสียนะครับ ทางด้านวิทยาคมนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อลุ่ง หลวงพ่อลุ่งนี่เป็นอาจารย์ของเสือผาดนะครับ เป็นอาจารย์ของเสือผาด แล้วก็เป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเงินด้วยนะครับ เสือผาดนี่โด่งดังมากนะครับ ในช่วงปี 248 กว่าจนถึง 2490 นะครับ ชุมชนเสือผาดเนี่ยเรียกว่าชุมเสือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ เรียกว่าใครพูดถึงเสือผาดเนี่ยจะต้องเป็นที่หวาดกลัวกันหมดนะครับ เสือผาดเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นศิษย์รุ่นน้องของหลวงพ่อเงินนะครับ ท่านหลวงเสือผาดเนี่ยอายุอ่อนกว่าหลวงพ่อเงิน 10 ปีนะครับ หลังจากหลวงพ่อลุ่งมรณภาพนะครับ เสือผาดก็ได้มาก็นับถือหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นอาจารย์ด้วยนะครับ ตอนช่วงนั้นเนี่ยหลวงพ่อเงินท่านเป็นอาจารย์สักยันต์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสักยันต์ให้ชาวบ้านพวกลูกน้องของเสือผาดก็มาสักยันต์กับหลวงพ่อเงินด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลวงพ่อเงินสำหรับชุมโจรเสือผาดเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นอาจารย์ด้วยนะครับ ถึงขนาดว่า เคยมีการนัดเจรจากันระหว่างทางการกับ ทางชุมโจรเสือผาดนะครับผ่านทางหลวงพ่อเงินนะครับโดยให้หลวงพ่อเงิน เป็นประธานนะครับอยู่ร่วมเป็นพยานด้วย นะครับในการเจรจาครั้งนั้น นะครับ แต่ว่าก็สุดท้ายเสือผาดก็ผิดคำพูดนะครับว่าจะยอมมอบตัวปรากฏว่ารับปากกับหลวงพ่อเงินแล้วก็ไม่ได้ทำตาม นะครับ สุดท้ายก็ โดนตำรวจล้อม ซ้อนแผนล้อมจับนะครับ แล้วก็จนมุมต้อง ปิดชีวิตตัวเองนะครับต้องปิดชีวิตตัวเอง สำหรับพระพุทธชินราชก้ามปูนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลชิ้น แรกๆของท่านนะครับสันนิษฐานว่าสร้างประมาณช่วง ปี248กว่านะครับแล้วก็สร้างเรื่อยมานะครับ เป็นพระกฎวัดนะครับกฎวัดมีแม่พิมพ์2หน้านะครับแล้วก็กฎวัด เนื้อดินกับเนื้อผงใบลานนะครับลองชมดูนะครับเป็นพระกฎวัด นะครับ รูปลักษณ์เนี่ยจะเป็น พระพุทธชินราชนะครับพระเนี่ยถ้ากดชัดๆนะครับ เขาจะมีหน้ามีตาชัดเจนนะครับแล้วก็ พิมพ์ บล็อกที่บล็อกนิยมเนี่ยเขาจะมีเส้นพระศอเส้นคอ2เส้นนะครับแล้วก็ กดค่อนข้างชัดมากนะครับสำหรับบล็อกต้นๆนะครับบล็อกนิยมส่วนองค์นี้เนี่ยจะเรียกว่ากดใน ยุคถัดมานะครับหลังๆมานะครับพระเส้นพระศอเส้นคอจะเหลือเส้นเดียวหรือบางองค์ก็จะไม่ติดเลยแต่อันนี้จะติดอยู่1เส้นนะครับ เกศเนี่ยจะเป็นลักษณะของ ตรีศูนย์นะครับเกศบนสุดเนี่ยจะเหมือนตรีศูนย์นะครับแล้วก็มีเพชรพระศก นะครับเป็นชั้นๆนะครับ พระปางสมาธิเพชรนะครับเป็นปางสมาธิเพชรแต่เขาเรียกกันว่า พระชินราชนะครับ พระพุทธชินราชแต่ว่าเป็นนี้เป็นปางสมาธิเพชรนะครับปางสมาธิเพชรแล้วก็ที่เรียกว่า ก้ามปูก็เพราะว่าตรงนิ้วมือนะครับนิ้วมือสองข้าง นะครับจะตีวงออกมาเหมือนเป็นก้ามปูนะครับเป็นก้ามปู นะครับ ก้ามปู นั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับบัวนะครับบัวชั้นเดียวนะครับบางคนเขาเรียกบัวเปลวบัวชั้นเดียว นะครับมีลักษณะพลิ้ว นะครับนูนขึ้นมา ค่อนข้าง ที่จะแกะได้พลิ้วทีเดียวนะครับ ดอกบัว นะครับ ซุ้มด้านข้างจะตีขึ้นไปเป็นไข่ปลานะครับเป็นลักษณะของไข่ปลา จะเป็นเนื้อผงใบลานนะครับองค์นี้ นะครับเนื้อผงใบลาน เนื้อผงใบลาน ดำนะครับดำเนียนนะครับเนียนเหมือนพระมีผ่านความร้อนมานะครับพระจะมีดำเนียนมาก นะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นยันนะครับยอดอุณาโลมนะครับแล้วก็ตัวมิ ตัวนะนะนะครับนะสองตัวแต่ว่าเขียนไม่เหมือนกันนะครับ นะนะมิอุณาโลม นะครับ อันนี้เป็นบล็อกหลังนะครับ กดพิมพ์ที่วัดนะครับแม่พิมพ์ประกบนะครับ ใส่เนื้อเข้าไปนะครับแล้วกด อันนี้คือจะเป็น พระมีหนามีบางนะครับเพราะว่ากดที่วัด ส่วนที่เป็น เนื้อพระที่ปิ้นออกจาก แม่ประกบแม่พิมพ์ก็จะมีปีกแล้วก็มีการ ตัดปีกออกไปนะครับ ก็มีการปาดปีกออกไป นะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นลักษณะของคล้ายๆเป็นช่อนะครับ เป็นท่อสำหรับ เนื้อพระที่ล้นออกจาก แม่พิมพ์นะครับก็จะเป็นช่องให้เขาออก นะครับแล้วก็ตัดออกไป นะครับก็ดูเหมือนเป็นช่อนะครับ เป็นพระเรียกได้ว่าเป็นพระในช่วงต้นๆของ หลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ถือว่าเป็นถ้าสำหรับ องค์ที่ไม่ใช่พิมพ์นิยมแบบพิมพ์นี้นะครับ ก็คือเส้นคอเส้นเดียวหรือไม่มีเส้นคอเนี่ยพระก็จะตื้นนะครับจะตื้นกว่าแล้วก็ราคาก็จะย่อมเยานะครับอยู่ในช่วงพันต้นนะครับ แต่พระต้องสังเกตให้ดีนะครับเป็นพระ กดที่วัด นะครับแล้วก็พระเนี่ยผิวเนี่ยก็จะค่อนข้างจะเรียบตึงแน่นนะครับแล้วก็มีการ ผ่านความร้อนนะครับมีความแกร่งอยู่นะครับสำหรับพระ เนื้อดินผสมผงใบลานนี้นะครับ โอเค เก็บพระแล้วสบายใจ ยิ่งนานยิ่งทรงคุณค่า ขอบคุณครับ